The air in this room's getting thin. My patience for you is getting thinner. Don't care if you're lonely again. Just let me escape for a minute. I want space, build myself a spaceship. Your gravity, but I wanna be weightless. Suit up, I can't take this. Blast off. I'm over the
สวัสดีค่ะ มาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอ๋มาตอกย้ำเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าห่างหายกับคลิปลดน้ำหนักไปนานมากๆเลยนะคะ ที่หายไปเพราะว่าไปทานเองนั่นแหละ เพราะว่าปาร์ตี้เยอะมาก เป็นคนชอบทานอยู่แล้วเนาะ วันนี้อะค่ะ เอ๋ก็จะมาตอกย้ำอีกรอบนึงนะว่าทำอย่างไรกินแล้วไม่อ้วนนะคะ ดูแลกันอย่างไรบ้าง ท้องยื่น พุงย้วย น้ำหนักตัวเยอะ ทั้งๆที่ออกกำลังกายวันละตั้ง 3 ชั่วโมง น้ำหนักลงเป็นขีด มีความกังวลใจกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้อะค่ะ เอ๋มีตัวช่วยดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆด้วย บอกเลยว่าครั้งแรกก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นอะไร บอกใบ้นิดนึงก็ได้ เป็นสินค้าที่เอ๋ทานมาโดยตลอดเลยค่ะ และบอกเลยว่าไม่อันตราย ไม่มีสารเคมี แล้วก็ปลอดภัยมากๆจริงๆ อยากรู้แล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาพบกับเอกแล้วนะคะ วันนี้เอกก็จะมารีวิวนะคะ สมุนไพรช่อฟ้านั่นเองค่ะนี่ อันนี้บอกเลยนะว่าทานเป็นประจำเลยที่รู้สึกว่าเรากินของหนักๆแล้วก็วันนั้นเนี่ยเราไปมีปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนาะเราก็รู้สึกว่ากินเยอะมากๆเอก็จะมีตัวช่วยคนที่เป็นเพื่อนเอในเฟซหรือในเพจนะก็จะรู้ว่าตัวนี้เนี่ย เอ ขายมาโดยตลอดนะไม่เคยที่จะหยุดขายเลยเพราะว่า 1 เราทานเองได้ 2 ลูกค้าติดค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าช่อฟ้าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนที่ 1 ท้องผูกรุนแรงนะคะ แบบถ่ายไม่ออกจริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุเยอะๆนะคะ บางคนไม่ต้องอายุเยอะวัยรุ่นก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมีปัญหาท้องผูกถ่ายยากเยอะมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการระบายนะคะ ท้องผูกอันดับหนึ่งนะคะ พอท้องผูกเนี่ย การขับถ่ายมันดีขึ้นเนาะในส่วนของการดีท็อกในร่างกายมันก็ดีขึ้นด้วยนะคะพุงที่ยื่นๆก็ค่อยๆลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เริ่มต้นนะคะห่อแรกก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ วิธีการทานไม่ยากเลยนะคะซองนี้เนี่ยสามารถทานได้ 1 เดือนนะคะ โดยที่เรานำเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้เนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ส่วนผสมทั้งหมดตรงนี้มันจะมีพุทราจีนนะคะ จะมีดอกคำฝอยพริกไทยดำมะขามแขกกระเจี๊ยบปอกระปิดหญ้าหวานแล้วก็สมุนไพรอื่นๆอีกนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย8ชนิดด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าไม่มียาระบายที่เป็นแบบสารตกค้างหรือว่าสารกันบูดเราก็ไม่ใส่เลยนะคะ วิธีการต้มก็ นำไปต้มนะคะที่ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวดแบบนี้นี่ถ้าง่ายๆนะคะเป็นน้ำโพที่เราซื้อขวดใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เทลงไปแล้วก็อาจจะเกินนิดหน่อยเวลาต้มเนี่ยก็มันก็จะแห้งลงไปเนาะก็น้ำเนี่ยประมาณ 3-4 ลิตรได้นะคะ ก็กรอกไว้แล้วก็ให้เพื่อนๆแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ที่ให้แช่เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดดังนั้นเนี่ยควรต้มเสร็จปุ๊บวางไว้ด้านนอกเนี่ยให้เขาไม่ร้อนแล้วก็นำแช่ตู้เย็นนะคะ ทานอันเนี้ยก่อนนอนนะคะ วันละแค่1แก้วเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าตื่นเช้ามาท้องโล่งมากก็วันนี้เนี่ยเอกก็มารีวิวนะในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่เอทานประจำนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆนะคะ ลูกค้าติดกันมากมาย ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะ ส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเอทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเอจะให้ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยตึ๊ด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 นี่นะคะ เป็นเบอร์โทรนะคะ แล้วก็จะเป็น Facebook ทางนี้ ได้ก็เดี๋ยวถ้าไงค่ะ วันนี้เอขออนุญาตลาไปก่อนนะ พบกับรีวิวหน้าเป็นไงบ้างก็มาติดตามชมกันนะคะวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย